ไอ้ย ยังไงยังไงครับแซม ยังไง ไอ้จ้า
เอ้ย
สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Infestation The New Sea กับผมสตีฟล็อกแปดในตำนานครับวันนี้นะฮะผมจะท้าเทพแซมหนึ่งหนึ่งอ่ะตอนนี้เทพแซมอ่ะเขาไปเข้าห้องน้ำอยู่นะครับหรือว่าไปไหนไม่รู้มาแล้วมั้ง ฮัลโหลแซมครับ
ฮัลโหล เออ
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ใครอ่ะ
เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง
อ่ะแล้วคุยคุยกับใครเมื่อกี้
เปล่าไม่ได้คุยกับใครคุยโทรศัพท์คุยโทรศัพท์ วางไปแล้วแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวมา
อ๋อ
เหี้ยเกือบแล้ว เปิดไมค์ใน Discord ไว้โอเคครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวผมจะท้าเทพแซมนะครับหนึ่งหนึ่งโดยวางเดิมพันเป็นอะไรก็ได้ snipe ก็ได้ วี เอส ก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะเกรียนเทพแซมโดยการหนึ่งหนึ่งนี่ฮะคุณผู้ชมเห็น C-Max ไหมครับ C-Max เนี่ยมันก็คือ C-Max STANAG C-Max ธรรมดาครับแต่คุณผู้ชมดูครับ ตรงนี้ครับ <laughs> ในแม็กมันมีหนึ่งนัดเดี๋ยวผมจะให้เทพแซมอ่ะใช้ STANAG C-Max หนึ่งนัด <laughs> แล้วหนึ่งหนึ่งกับผมดูซิว่า เทพแซมจะหัวร้อนขนาดไหนผมเปิดไมค์คุยกับเทพแซมก่อนนะฮัลโหลแซม
เออ
หนึ่งหนึ่งกันเปล่า
ฮะ
หนึ่งหนึ่งกันไหม
อ่า
คุณมีอะไรอ่ะมีวินเอสเปล่ามีกี่กระบอกสิบกระบอกไหมวินเอสสิบกระบอกเอาเปล่า
ไม่มีมีไม่ถึง
มีมีกี่กระบอก มีอะไรถึง
กูจะเอา
มีอะไรถึงสิบกระบอกวะมีอะไรถึงสิบกระบอกวะ
กูจะเอาไปทำอะไร กูจะเอาไปทำอะไร
ก็หนึ่งหนึ่งไงหนึ่งหนึ่ง วางวางสไนกันดิ
วางสไน
เออหนึ่งหนึ่งวางสไนเอาเปล่า
คุณ คุณคุณเห็นเสื้อเกราะที่ผมใส่ป่ะ
เออไม่เห็นทำไม
คุณคุณอยากรู้ไหมราคาเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่
ห้าสิบห้าล้าน
ใช่เหรอ
เออ
ห้าสิบห้าล้านเลยวะ
เออใช่
อ่ะคุณมีสไนเท่าไหร่สิบสิบกระบอกถึงเปล่าวางมา
เออผมไม่ให้เป็นสไนดีกว่าถ้าผมแพ้ผมให้อันเนี้ย
ให้อะไร
มูลค่าสูงกว่าสไนแน่นอน
ไหนวะ
ให้ให้ดูให้ดูให้อันเนี้ย
เฮ้ยใช่เหรอ
เออบูปิ้น
อันนี้แพงเหรอ
บูปิ้นหมวกกันน็อกราคาก็เอาเรื่องอยู่หลายล้านอยู่
เฮ้ยโอเคงั้นผมวางสไนสิบกระบอกโอเคป่ะ ถ้าผมแพ้
โอเค
เดี๋ยวผมเตรียมของมาให้
เนี่ย
คุณไม่ต้องกลัว
คุณเห็นกระเป๋าป่ะเห็นกระเป๋าป่ะเห็น skin กระเป๋าป่ะ
เออเออเออเห็นเห็นเห็นไอ้นี่มึงก็ขี้ขิงจังเลยวะ
เออ ก็ทำมานะคนมันรวยอ่ะ
เออรวยก็รวยเดี๋ยวผมเอาของไปประเคนให้
ว่าแต่ ว่าว่าแต่มี วี เอส เอส ให้ยืมไหม
เนี่ยถ้าคุณชนะผมใช่ป่ะคุณก็เอาไปเลย วี เอส สิบกระบอก โอเคป่ะ
ให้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 โอเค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 
แต่คุณไม่ต้องเอาของไปนะเดี๋ยวผมเอาของไปให้เดี๋ยวผมเตรียมของให้มันจะได้แบบเท่าเทียมกันคุณเอาไปแค่เกาะก็พอ
ผม ผมให้นี่ด้วยผมให้นี่ด้วย
มึงให้อะไรเยอะแยะเดี๋ยวของเยอะจังเลย
อ่ะให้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 
อ๋อโอเคโอเค
กระเป๋าแพงนะเนี่ย hunter เลย hunter แพงเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค skill skill ไปเดี๋ยวเราไป
เก็บได้เมื่อกี้ไม่ใครรู้ไม่รู้ใครทิ้ง
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปเจอกันในเซิร์ฟคุณผู้ชมเดี๋ยวผมใช้ C Max Elite นะผมใช้สอง Max ครึ่งพอละส่วนของเทพแซมเดี๋ยว มันก็ต้องดวลกันเป็นแบบปืนที่มันเท่าเทียมกันนะเดี๋ยวผมจะใช้ซิกแล้วกันเออให้เทพแซมใช้ซิก อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวรูดรูดแม็กซิกออกมาก่อน รูดมาใส่อะไรนี่เพื่อความเนียน คุณผู้ชมดู หนึ่งนัด หนึ่งนัดโอ้ยขอเทพแซมไม่สังเกตทีเลยว่ามันไม่เล่นเกมนี้นานแล้วไม่สังเกตหรอก
โอ้ต้องมีคีย์การ์ด
อ่ะพร้อมยังเทพแซมพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมพร้อม
อ่า มามามา test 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 ใช้ของผมเท่านั้นนะ ห้ามใช้ของตัวเองนะ
อ่า โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค test อันนี้อันนี้ปืนแล้วก็อันนี้ STANAG เอ่อ
อันอันนี้ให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 ้
ซีอาร์สิบสิบนัดสิบนัด
ให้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 ผมคนดีป่ะให้ให้ให้
เอ้ยเอา ไอ้ STANAG สิบแม็กนะแล้วก็
โอเค
ซิกโอเค เร็ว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 
อ่าเทเทเท
อ่าอ่าผมให้
ทำไมคุณโลกจังวะ
ดี เอ็กซ์ แล้วก็อันนี้ ดี เอ็กซ์ ห้าอันนะแล้วก็โล่สามอันโอเคป่ะ
อ่า อ่าฮะอ่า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 
โอเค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  พร้อมยังพร้อมยังเอาเลยนะ พร้อมแล้วเอาเลยนะ
เดี๋ยวดิจัดโลกกันดิแป๊บนึงดิ
นับ นับนับนับเลยนับเลยนับเลยผมผมรีบผมรีบ
อ่ะ อ้าวหนึ่ง
หนึ่งยังไง หนึ่ง
หนึ่ง
สองยังไง
เดี๋ยวดิผมนับหนึ่งถึงสามนะ
ยังไง อ่าอ่าอ่ามามา
คือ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 ถ้าถ้าถ้าสามนี่คือเอาเลยนะ
อ๋อเอาเลยเอาเลยเร็วเร็วรีบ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 
แบบ
เดี๋ยวมีคนมาเดี๋ยวมีคนมาเดี๋ยวของตกของเต็มตัวเลย
หนึ่ง สอง เอ่อสามเนี่ยมอมานี่เอาเลยนะ
เออกูรู้แล้วอะไร
เออเออหนึ่งสองสามโอเคไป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 
อ่ะ อ่ะโอเค เอาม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 ายังไงยังไง
เฮ้ยไม่ได้แดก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 มาดิวะมาดิวะมาดิวะ
นี่นี่นะ มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิวะมาดิวะมาดิวะอ้าวตายแล้วเนี่ยตายแล้วเนี่ย
เอาเดี๋ยวดิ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 เดี๋ยวรีบรีบเหรอรีบเหรอ
รีบดิมาดิ
รีบเหรอ มาดิวะบุกเข้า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 
มาดิวะ มาดิวะเอาดิเอา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหมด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 ไอ้เหี้ยนัดเดียวนัดเดียวอีกแล้วนัดเดียวอีกแล้ว
ดิ เอายิง
เหี้ยอะไรนัดเดียวอีกแล้ว จ้า โอ้จ้า ไอ้ ไอ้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  ไอ้เหี้ยจ้า หมดหมดอีกแล้วโอ้โห ไอ้จ่าแม่งขี้โกง แม่งกูเปลี่ยนไปสิบแม็กก็ยังมีอยู่นัดเดียวทุกอันเลย คุณต้องโอ้โหจะเจอคุณไม่แฟร์เลยนี่มันนิวซีนะเว้ยคุณต้องแฟร์ได้แล้ว แข่งอะไร
โอ้ยเซม
แข่งตอนไหนไม่โกงไม่โกงกูตอนนั้นเลย
เซม มีนัดเดียวมามีนัดเดียวมา โอ้
โอ้
ยไม่แซมไม่คุณไม่เปลี่ยนลูกมา
โอ้โหไม่เปลี่ยนลูกฮัลโหล
โอ้เซมไม่เปลี่ยนลูกมา เซมยังมันนัดเดียวมา
เอ้ยมีนัดเดียวทุกอันเลยว่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวผมให้แบบแฟร์ๆอ่าเข้ามาใหม่เข้ามาใหม่คราวนี้แบบเอาแบบแฟร์ๆโอเคป่ะ เดี๋ยวเล่นอีกรอบนึงเอาแบบแฟร์ๆโอเคไหม
อ่าฮะ โอเคแฟร์ๆนะ
อ่าอันนี้ เออแฟร์ๆอันนี้หยอกกันเล่นหยอกเฉยๆหยอกเล่นรู้ว่ากว่าจะได้มา เอา เอาแม็กเอาไปยิงทิ้งให้เหลือนัดเดียวอะ
โอ้โหเกินไป
ไอ้ยังก็เตรียมการ มามามาอีกรอบเดี๋ยวเอาแฟร์ๆมาแซมแซมเมื่อกี้หยอกเล่นคราวนี้เอาเอาแบบจริงๆ
มันไม่มีมันไม่มี
fair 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 fair
โอ้
หนึ่งหนึ่งกันใน market อ่ะโอ้ใครๆเขาทำกันนี่หนึ่งหนึ่งบนหลังคาเลย มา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 คราวนี้แฟร์ๆนะ อ่าอ่าอ่า
แฟร์นะ
อ่าเอาไปเอาไป วี เอส เอาไปไหนแล้ววะ
อ่ะ จะทิ้งไปไหนอ่ะ
เอา ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วอ๋อยัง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  เอ้ยดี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 อ่าทิ้งตรงนี้ทิ้งตรงนี้ อ่า fair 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 fair
มึงจะยิงกันจนบ้านพังหรือไงเนี่ย
ไม่ ในแม็กก็มีนัดเดียวเหมือนกัน
อ้าว
แต่แต่นี่ fair fair เพราะว่าผมก็ใช้นัดเดียวเหมือนกัน
ใช่เปล่า
ใช่ใช่นัดเดียวเหมือนกันมีทุกแม็กเลยมีหกสิบกว่าแม็กอะ fair fair อันนี้แฟร์
นะ
โอเค
แป๊บแป๊บแป๊บใส่ก่อน
ตั้งตั้งโล่ได้สามอันใช้ใช้ ดี เอ็กซ์ ได้ห้าอันนะ
โอเค
โอเค พร้อมแล้วคุณนับเลย
ซื้อ skin โอ้ผมไม่มี skin ว่ะ
พร้อมแล้วนับเลย ผมมีอาซิมอฟเลยนะ วี เอส อาซิมอฟ มา
เออ
ยังไง
หนึ่ง เอาเลยเอาเลยมาหนึ่งสอง
เอาอะไรมา อุ้ยเฮ้ยโหลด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 
อะไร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  อะไรอะไร
มาดิ มาดิ เอ้
อะไรอะไร
ยมาดิมาดิ
อะไร โหลดโหลด
บุกบุก
เอ้ย
เอ้ยโหลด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 
อะไรอะไร โหลด
ยังไงยังไงครับ เอ้ยโหลดโหลดเอ้ย
เอ้ย เออหาเรื่องตายแล้วหาเรื่องตายแล้วอย่างนี้หาเรื่องตายแล้ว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 
เอ้ย เอ้ ย เอ้ยมาดิมาดิ เอ้ยมาดิเฮ้ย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 
หาเรื่องตายแล้วหาเรื่องตายแล้ว
เฮ้ย มาดิมาดิเออ ชุบโอ้ยเชี่ยเจ็บ
หาเรื่องตายแล้วหาเรื่องตายแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บ เออ
เ
อีกสักรอบไหมล่ะครับคุณแซมดอสันครับ
ออ
อันนี้แฟร์นะครับ
เคเคเคผมยอมผมยอม
เออ เออมามามา
ผมยอมผมยอมอันนี้อันนี้แฟร์อันนี้แฟร์ผมยอมผมยอม
เออ อีกรอบเปล่าอีกรอบเปล่า
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวกดเข้าไป
ถ้า ถ้าถ้าคล่องก็อีกรอบได้ครับ พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม
อันนี้อะไร
เหมือนเดิมอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายละ
อ่าได้ได้ได้
มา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 หนึ่ง สองสาม ชุบ
คุณว่าคุณเจ๋งเหรอวะเทพจ่า
ผมว่าผมเจ๋งว่ะ ผมว่าผมเจ๋งว่ะเทพแซมใช่เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้อันนี้
คุณว่าคุณเจ๋งเหรอ
เอ้ยอันนี้ ยังไงยังไงเทพแซม ยังไง ไอ้จ้า
เอ้ย
โอเคนะ skin หมวกนะ skin หมวกนะเทพแซมนะ
อันนี้ไม่ไหวว่ะอันนี้ฮาว่ะ
ทำไมวะ
อ่ะโจ๊ะผมจะเข้าไปออกออกไปหลอกแล้วผมก็จะเข้าเข้ามา ไอ้เคียวไม่ตายเลย
โอเคนะเทพแซมนะ
ไม่ไหววะ เก็บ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 ของไว้ผมด้วยเก็บของมาด้วยแล้วเจอกันที่เซิร์ฟเพจ
อ๋อโอเคโอเคโอเคเจอกัน safe zone โอเคโอเคแม่
เจอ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 
skin skin หมวกนี่หล่อมๆเลยว่ะมารับรางวัลครับมารับรางวัลครับ อ่ะผมให้รถไปคันนึงปลอบใจ
เขียนนี่มันรถกูนี่ว่า
<laughs> โอ้สุดยอด Moto Helmet วาเลนไทน์เหรอ
อ่า
เช็คราคาได้ไหม
ไม่มีนะไม่ไม่ไม่มีนะไม่มีนะไปไปไป search ที่ market อะว่าเขาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
โอ้โห thank you นะ thank you thank you เดี๋ยวไปเช็คใน market ก่อน
ไม่มีไม่มี
ไปครับแซมขอบคุณมากเว้ยเออหนึ่งหนึ่งครั้งนี้สนุกดีนะ
เออสนุกดีสนุกดี
เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวถ้ามาแก้มือใหม่นะ
ได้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 
อ่าถ้ายังไงก็ กราบขอบพระคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ที่ รับชมคลิปนี้นะฮะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe และแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้ายังไงถ้าอยากให้มีหนึ่งหนึ่งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าลืมเม้นคำว่าเทพแซมเนี่ยถ้าเม้นคำว่าเทพแซมกันมาเยอะเดี๋ยวเราจะมา <laughs> ดึงหาหนึ่งหนึ่งกันฮาฮาในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณเทพแซมอย่าลืมกดติดตามเทพแซมได้ที่ YouTube ตรงนี้นะครับผมบ๊ายบาย
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ได้ข่าวว่า live stream ทุกวันเลยนะเทพแซมนะ
สวัสดีครับ ทุกวันทุกวันทุกวัน
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ